ขอฟรี ขอฟรี อ๋อ วันนี้เราไปดูหนังดีไหมนะ เลือกสร้อยคอไปดีกว่าที่จะไปดูหนัง เอาสีเรนโบว์เลย
ไปกันไป
กินอาหารเช้าสักหน่อย เอาอะไรดี หรือว่าไม่กินดี ไม่เป็นไร แต่ว่าไปเอาเงินในกระเป๋า โอเค เก็บไปแล้ว อุ้ย ขี่สกูตเตอร์ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ บัตรเรื่อง ตอนนี้มีเรื่องที่กำลังจะฉายเรื่องทอมแอนด์เจอรี่นะ เอาไหม โอเคก็ได้ค่ะ กี่บาทเหรอคะ แป๊บนึงนะ ต้องดูก่อน ต้องดูก่อน แป๊บนึงนะ รอสักครู่นะคะ เอาไป 120 บาทค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหยิบบัตรให้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ที่นี่มีน้ำให้ดื่มไหมคะ ตอนนี้มีเหลือแค่น้ำโค้กค่ะ เอาน้ำโค้กก็ได้ค่ะ แก้วกี่บาทคะ อันนี้ฟรีจ้ะ เพราะว่าถ้าดูเรื่องที่เกิน 100 บาทจะได้กินฟรี โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บไว้ เก็บใส่กระเป๋า โอเค ตอนนี้หนังฉายหรือยังคะ น่าจะรออีกสักครู่นะคะ ประมาณอีก 5 ถึง 7 นาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเหลืออีก 7 นาที โอเค 7 นาทีผ่านไป โอ้หนังฉายแล้วนี่ ใช่ค่ะ เข้าโรงหนังได้เลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ ขอโทษ ขออภัยนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ลืมเปิด ไอจอ ลืมเปิดจอนะ ขออภัยด้วยนะทุกคน โอ้ ระเบิด ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า